Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know, faster than ever. If I ever lose, I don't know, bigger and better. Hitting all the goals I can. Bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. They say let it go, I can let it go. They say let it go, I can let it go. You think I'm too much, because I'm too much. Don't you gotta go, cause I gotta go. Let it drive on full power, never hit the brakes, no comma. I gotta go, I gotta get, I'm on my way to get the full power. Run the game, first place, MVP, I say GG. And even if you still don't get it, just wait, I'm about to go like bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm bigger, bolder, faster. Ooh, I'm going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm bigger, bolder, faster.
สวัสดีนะครับภูมิใจนำเสนอนะครับวันนี้มี Hilux Vigo Champ Smart Cab นะครับรุ่นสุดท้ายจดทะเบียนปี 2015 นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เทียบเท่าได้กับ All New D-Max เลยนะครับผมรหัสเครื่องยนต์ 2KD นะครับเครื่องยนต์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าดีที่สุดในโลกนะครับในต่างประเทศนะครับณปัจจุบันนี้นะครับปี 2023 เนี่ยบางประเทศยังคงใช้รหัสเครื่อง KD อยู่ด้วยเลยและสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรกนะครับในคลิปของเราจะมีที่มาของตัวรถนะครับรวมถึงการทำ car spa แบบ detailing นะครับและรายละเอียดการขายในช่วงท้ายคลิปนะครับผมรับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเปิดเผยจริงใจทุกรายละเอียดนะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับการเปิดเผยทุกรายละเอียดให้ลูกค้าชมขนาดนี้มีที่เราที่เดียวนะครับผมทำด้วยตัวเองทุกอย่างเลยนะครับผมราคาจำหน่ายรถคันนี้นะครับ Hilux Vigo Champ ปี 2015 นะครับคือ 359,000 บาทนะครับผ่อนยาวสุด 7 ปีอยู่ประมาณสักเลข 7 นะครับผมบวกลบยังไงอยู่ที่ประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อและข้อตกลงกับลูกค้ากับทางไฟแนนซ์นะครับผมเฉพาะรถคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมบริการส่งฟรีทั่วไทยนะครับผมเดี๋ยวก่อนจะไปชม detail รายละเอียดอื่นๆนะครับเดี๋ยวไปชมในส่วนของ story กันก่อนนะครับและคุณจะประทับใจและเรามาคุยรายละเอียด detail กันตอนท้ายคลิปนะครับผม นี่นะฮะ รถรุ่นเดียวกันเขาก็มักจะพาเรามาหารถรุ่นเดียวกันนะครับผมปิดดีลด้วย Vigo Cab คันนี้ได้แล้วนะครับเราขับ Vigo Cab มานะฮะทีนี้เดี๋ยวผมถ่าย detail คร่าวๆให้ก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้มีตำหนิเล็กน้อย คือต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้มันเป็นสายจอดนะครับทีนี้พอเป็นสายจอดเนี่ย ก็มักจะเขาเรียกว่าอะไรดีใช้คำพูดให้สุภาพนิดนึงคือลูกค้าอาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องของการขัดเคลือบสีเท่าไหร่นะครับมันเลยทำให้สีนั้นเป็นคราบขี้ไคล แต่ว่าถ้าดูจากในกล้องนะน่าจะดูไม่เห็นนะครับให้นึกภาพว่า รถโดนฝนนะครับแล้วก็เจอค่าฝุ่นนะครับแล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นสีขาวของ Toyota เนี่ย มันไม่ใช่ขาวมุกมันไม่มีเมทัลลิกนะครับมันก็จะทำให้มันเป็น ละอองฝุ่นนะครับละอองฝุ่นผมพยายามจะโฟกัสให้นะครับละอองฝุ่นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยเห็นไหม ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาคือเราต้องขัดสีใหม่ทั้งคันนะครับแต่ว่าอันนี้คือถ่าย detail ให้ก่อนว่าณวันนี้คือสีเนี่ยมันสวยนะครับ โดยรวมก็เป็นอีกคันหนึ่งที่ แค่ขัดสีนะครับแค่ขัดสีมีตรงนี้หน่อยมีตรงนี้หน่อยโอเค ฝาท้ายนะครับก็ เป็นคราบน้ำนะครับคราบน้ำคราบฝุ่นนะฮะ ก็ประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่อง body ก็ไม่น่ามีอะไรกังวลนะครับ ห้องเครื่องก็สวยนะครับ marker อะไรก็อยู่ครบหมดนะครับประมาณนั้นแต่ว่า รถใช้น้อยก็จะมีข้อเสียของเขานะครับเดี๋ยวผมก็ต้องตรวจสอบเรื่องตามข้อต่อต่างๆตามท่อยางต่างๆนะครับตามสไตล์ รถที่ใช้น้อยนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับก็ถือว่าสะอาดอยู่นะสำหรับห้องเครื่องนะครับอาจจะด้วยลูกค้าใช้น้อยด้วยนะฮะ รุ่นสุดท้ายวิทยุก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนวิทยุนะฮะโอเคเลขไมล์ 138,805 กิโลเมตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยว ไมล์ก็ขยับขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว ร้อยแล้วนะครับรถของเราทำการโอนเปลี่ยนชื่อทุกคันทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อเข้าหรือขายออกนะครับเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับผมว่ารถของเราถูกกฎหมาย 100% นะครับรถของเราโอนที่ขนส่งหมดทุกคันนะครับผมสามารถพูดได้เต็มปากว่า รถของเราผ่านการโอนมาแล้วนะครับรถของเราโอนเข้าชื่อตัวเองทุกคันนะครับผม ลำดับในเล่มก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ ไม่อยากให้ลูกค้าเอามาเป็นจุดสำคัญในการซื้อรถนะครับเพราะว่ารถบางคันเนี่ยอาจจะมีหลากหลายเหตุผลนะครับที่ทำให้ต้องโอนเปลี่ยนชื่อนะครับเอาความสบายใจเรื่องของความถูกกฎหมายของตัวรถดีกว่านะครับเพราะว่าทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปค่อนข้างไกลนะครับขนาดเซียนที่ว่าแน่นะครับยังพลาดมาแล้วก็มีนะครับ หรือเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ จริงๆของเดิมก็ยังใช้งานได้ดีแหละนะครับ แต่ว่า ของพวกนี้คือถ้า ถึงเวลานะครับ ไม่ถึงระยะก็ควรจะเปลี่ยนได้แล้วนะครับตามคู่มือเคลมไว้ 150,000 โลเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะ3 ปีหรือแสนโล อันไหนถึงก่อนควรเปลี่ยนได้แล้วนะครับ ถ้าถามผมนะ เพราะว่าสายพานเนี้ยถ้าขาดเครื่องพังนะครับ สายพานเส้นไม่กี่พันนะครับ แต่ว่าเครื่องเนี่ยถ้าลูกโหม่งวาล์วเนี่ยโอ้โหค่าซ่อมเนี่ยคุยกันที่หลักหมื่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคราวนี้เราก็ทำการเปลี่ยนสายพาน timing ให้นะครับผม
ตอนนี้เราก็ได้จับเจ้า Vigo Champ นะครับผมนะ เรเนอร์ หรือภายในกันหมดแล้วเอามารื้อทำความสะอาดกันแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้มาดูมาชมโครงสร้างกันก่อนเลยกันนะครับพื้นของเขาก็โอเคเดิมๆทุกสิ่งอย่างนะครับ เลอะฝุ่น นิดหน่อยธรรมดาทั่วๆไปของการใช้งานนะครับ แต่โครงสร้างทุกสิ่งอย่างเดิมเป๊ะชัดเจนนะครับ โอเคดูเสา เอนะครับ ฝั่งผู้ขับขี่นะครับ เป๊ะไหม สวยๆ mark เงิร์กอยู่ครบเลยลอนเลินสวยมากนะครับผม เดิมๆของเขาดูจากด้านขวาและเดี๋ยวพาไปดูกันด้านซ้ายสักนิดนึงนะครับ โดย vigo ของเขาว่ารุ่นปี 14 หรือ 15 อะไรพวกนี้ภายในของเขาอะไรพวกนี้นะครับผมนะเจ้าจะเป็นลักษณะคอนโซลจะเป็นสีดำละ โอเคฝั่งด้านซ้ายนะครับ เดิมๆเช่นกันนะครับ โอเคเหลือพื้นนิดหน่อย เดี๋ยวผ้าจุ่มน้ำปัดมาเช็ดทำความสะอาดเอานะครับผม โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวขอทำความสะอาดกันก่อนนะครับผม
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ story ของ Hilux Vigo Champ คันนี้นะครับถ้าลูกค้าชมมาจนถึงตอนนี้แสดงว่าลูกค้ามีใจไปมากกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของรายละเอียดรถคันนี้นะครับตัวรถเป็นรถจดทะเบียนปี 2015 นะครับหรือรุ่นสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น Revo นะครับเป็นหน้าแชมป์แท้ๆจากโรงงานเลยนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับไม่เคยทำสีเพราะฉะนั้นริ้วรอยมีทั่วไปตามการใช้งานนะครับรวมถึงคราบขี้ไคลนะครับที่เกิดขึ้นได้กับรถสีขาวเครื่องยนต์นะครับรหัส 2 KD Intercooler นะครับ IC 120 แรงม้านะครับไม่ใช่ตัวโทโบแปรผันนะครับผมข้อดีคือดูแลรักษาง่ายทนทานประหยัดน้ำมันนะครับผมข้อเสียอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับบางคนก็จะบอกว่า VN Turbo วิ่งดีกว่านะครับบางคนก็จะบอกว่า IC วิ่งดีกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดการใช้งานคุณใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับผมการันตีว่าไม่ว่าจะเป็น IC หรือ VN Turbo วิ่งดีเหมือนกันนะครับผมแค่ตีนต้น VN Turbo จะจัดกว่าเล็กน้อยนะครับผมแต่ VN Turbo ก็ต้องมีการดูแลในส่วนของมอเตอร์คีบเทอร์โบเข้ามานะครับแต่คันนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทนหายห่วงแน่นอนนะครับบอดี้รับประกันว่าไม่มีน็อตตัวใดขยับเลยนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นในส่วนของภายในนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดขายของ Hilux Vigo Champ โฉมสุดท้ายเลยก็ว่าได้นะครับภายในดำหรูหราให้อารมณ์สปอร์ตนะครับที่สำคัญคือเราทำการ car spa ผมรับประกันได้เลยว่าสวยมากๆแน่นอนนะครับตัวรถมีถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับและวิทยุรุ่นนี้เป็นวิทยุดำนะครับที่สามารถเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้นะครับเลขไมล์ 134,000 กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับผมเป็นสเปคที่เปิด cab ได้นะครับผมหรือเทียบเท่ากับ All New นั่นเอง ด้านท้ายนะครับเดิมสนิททุกอย่างนะครับรับประกันว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับมีแค่ริ้วรอยทั่วไปตามการใช้งานนะครับตัวรถนะครับไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับถ้าลูกค้าต้องการก็คุยกันเป็นพิเศษหลังไมค์ได้นะครับผมยางนะครับบอกก่อนว่าสภาพเพียงพอต่อการใช้งานนะครับแต่คำแนะนำผมคือควรเปลี่ยนสวยใสสภาพดีปีใหม่ไมล์น้อยภายในดำนะครับผมช่วงล่างพร้อมใช้งานทำของเหลวทำการ service ให้ใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับเรียกได้ว่าสตาร์ทกุญแจเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับในราคาแค่ 59,000 บาทนะครับผมลูกค้านะครับที่ชื่นชอบ Hilux Vigo Champ คันนี้นะครับต้องบอกลูกค้าก่อนว่าให้ลูกค้าเปรียบเทียบกับ All New โฉม Minor Change ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาคือปี 2015 นะครับเพจนะครับจะเป็นปี 14 จดทะเบียนปี 2015 นะครับตามสไตล์รถสมัยก่อนนะครับที่จะชอบผลิตก่อนขายจริงนะครับผมเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตขายเป็นปี 2015 นะลูกค้าท่านใดต้องการเปลี่ยนยางนะครับผมบวกเพิ่ม 10,000 บาทนะครับผมจัดการดูแลให้นะครับผมลูกค้าท่านใดต้องการจัดทรงรถนะครับบวกเพิ่ม 20,000 บาทนะครับผมทำการจัดทรงให้ลูกค้าได้ทุกสไตล์เลยนะครับผมรถนะครับจอดอยู่ที่คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับผมรับประกันว่าสวยใสไมล์น้อยกระบะแคปสภาพดีขนาดนี้มีน้อยมากๆนะครับผมและหนึ่งในนั้นก็จอดอยู่ที่นี่แล้วนะครับผมคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผ่านเบอร์โทรศัพท์หรือไลน์ at Official ของเราได้นะครับ @JMCAR นะครับเพื่อขอ location นัดดูรถได้นะครับอย่าลืมนะครับเฉพาะคันนี้นะครับ ผมบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมลูกค้าท่านใดซื้อในรูปแบบการจัดไฟแนนซ์นะครับมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินการการจัดไฟแนนซ์นะครับ 5,900 บาทนะครับผมไม่รวมค่าประกันภัยนะครับค่าประกันภัยอันนี้แล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละไฟแนนซ์นะครับผม100 คน100 เอกสาร100 แบบนะครับเพราะฉะนั้นไฟแนนซ์แต่ละไฟแนนซ์ไม่ได้เหมาะสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับผมจะเลือกไฟแนนซ์ที่เหมาะสมกับลูกค้าให้มากที่สุดนะครับข้อดีของคันนี้แน่นอนแหละด้วยความที่ว่าปีของเขามันใหม่นะครับปี 2015 เนี่ยหรือชนโฉมรีโวแล้วเนี่ยยอดจัดเขาเยอะแน่นอนนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ยอดจัดไฟแนนซ์เต็มจำนวนนะครับเพราะฉะนั้น100 คน100 สาร100แบบอย่างที่แจ้งไปนะครับผมการจะซื้อรถ1คันคุณต้องมีความเตรียมความพร้อมนะครับผมแนะนำว่าดาวเยอะผ่อนน้อยดาวน้อยผ่อนเยอะเป็นเรื่องปกตินะครับแต่รับปากไว้อย่างหนึ่งว่าจะดูแลและดันเคสให้จนถึงที่สุดนะครับรถจอดอยู่คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับเฉพาะคันนี้นะครับผมฝากคันนี้ไปด้วยนะครับ Hilux Vigo Champ โฉมสุดท้ายโฉมที่ขึ้นชื่อว่าเครื่องยนต์ดีที่สุดวัสดุดีที่สุดนะครับผมและภายในสวยที่สุดนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ